สวัสดีค่ะ พบกับวรัณยา Channel ทำง่ายอร่อยด้วย วันนี้เราจะมาทำ ตำข้าวโพดปูปลาร้านะคะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวโพด มีปูเค็ม มีปลาร้านะคะ ปลาร้าต้มสุก แล้วก็ มีมะนาว มะเขือเทศ มะอึกนะคะ มี ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ แล้วก็มีแครอทเอาไว้โรยนะคะ โรยทานได้อร่อยด้วย สวยด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียกนะคะ มีชูรส ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็มี น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ พริกกระเทียมนะคะ พริกกระเทียม น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายก่อน โขลกเลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ ค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ยาว โขลกนิดนึงค่ะ ค่ะ ใส่มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศ มะอึกค่ะ อร่อยนะคะ ใส่มะอึก ถ้าคนเคยทานเนาะ มะนาวค่ะ 2 ช้อน น้ำมะขามเปียกค่ะ ช้อนหนึ่งค่ะ ปูนะคะ ปูเราแช่น้ำอุ่นแล้วนะคะ ปูค่ะ ปูเค็ม ผงนัวค่ะนิดนึงค่ะนิดเดียวเจาะ ค่ะ ค่ะ ชิมดู น้ำปลาเรายังไม่ใส่นะคะเพราะว่าเรามีปูเค็มกับปลาร้ากลัวมันเค็มเดี๋ยวชิมดูก่อนนะ <coughs> น้ำปลา <coughs> นิดนึงค่ะ ไป ค่ะใส่ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดเราฝักไม่ใหญ่เท่าไหร่ ค่ะ ใส่แครอทค่ะ แครอทโรยลงไป ค่ะตำข้าวโพดเสร็จแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ตำข้าวโพดปูปลาร้าเสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรัณยา Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ